จ้าเจอกันคลิปหน้าจ้าสวัสดีค่ะ
แม่วันเขียนถึงเส้นไหมอ่ะ
ไม่ต้องเลยเส้นไงให้ถึงเส้นพอดี
แม่วันน่ะหนูหนูก็ลุกไปหายายใช่ไหม
เร็ว
และหนูอ่ะเจอหัวผีหลอก
โอ้ยมีหรอก
มีหนูเจอจริง
สำหรับคลิปนี้ก็ผมจ้าเจอกันคลิปหน้าจ้าสวัสดีค่ะผมจ้าเจอกันคลิปหน้าจ้าสวัสดีค่ะ เลิกเรียน ไม่ต้องเลยเส้นแต่สระอีนะให้คาบเส้นเหมือนคุณครูทำ
ใช่คะแนนหมดเปอร์เซ็นต์นั่นเนี่ย ยังมันเหมือนชื่อหนูจริงมาก
ไม่ต้องเลยเส้นแต่สระอีนะให้คาบเส้นเหมือนคุณครูทำ
ใช่คะแนนหมดเปอร์เซ็นต์นั่นเนี่ย ยังมันเหมือนชื่อหนูจริงมาก
เห็นปะ เขาพาเขียนยังไงก็ดูสิ
สระอีตอนนี้มันต้องเขียนสวยๆแบบนี้ไม่ใช่เขียนตัวใหญ่
นั่นแหละเห็นไหมนะ ให้จิ้มเส้นพอดีเห็นปะ เขาพาเขียนยังไงก็ดูสิ
สระอีตอนนี้มันต้องเขียนสวยๆแบบนี้ไม่ใช่เขียนตัวใหญ่
นั่นแหละเห็นไหมนะ ให้จิ้มเส้นพอดีพอแค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆ
บ๊ายบายค่ะ
ขอบคุณที่มารับชม
แม่วันเขียนถึงเส้นไหมอ่ะ
ไม่ต้องเลยเส้นไงให้ถึงเส้นพอดีมาก็ทำการบ้านอย่าเอาแต่เล่นทำการบ้านให้เสร็จก่อน
แม่พานะหนูลืมทำการบ้านหนูไม่ต้องทำตอนตีห้าเลย
พอแค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆ
บ๊ายบายค่ะ
ขอบคุณที่มารับชม ที่สวย
เนี่ยแล้วก็อะไรต่อ เนี่ยหนูขอเป็น
พอแค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆ
บ๊ายบายค่ะ
ขอบคุณที่มารับชม เขียนสวยๆ พอแค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆ
บ๊ายบายค่ะ
ขอบคุณที่มารับชม เห็นป่ะ เขาพาเขียนยังไงก็ดูสิ
สระอีตัวนี้มันต้องเขียนสวยๆแบบนี้ไม่ใช่เขียนตัวใหญ่
นั่นแหละเห็นไหมนะ ให้จิ้มเส้นพอดีนะพอดีเส้นนะเอาไว้ไว้
เนี่ยของหนูสวยเพราะว่าหนูตั้งใจมากอยู่ที่โรงเรียนอ่ะหนูก็เขียนแบบนี้นี่แหละยายแบบเนี้ย
พอแค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆ
บ๊ายบายค่ะ
ขอบคุณที่มารับชม เขียนสวยๆสวยๆ
เนี่ยแล้วก็ไหนต่อ เนี่ยหนูขอเป็น อยู่ที่โรงเรียนหนูก็ตั้งใจทำแบบนี้แหละ หนูหนูก็ได้
เขียนชัดๆด้วยเขียนหนังสืออ่ะ เขียน
นั่นหนูเขียนสวยไหมคะ
เขียนไปถึงฮอนกฮูกก็ไม่เอา
ถ้าหนูก็ทำแบบนี้มัน มันอยู่ที่ห้อง
มันได้ไม่ลืมว่าตัวไหนเราทำมั่ง
เนี่ยมันเขียนถึงเส้นไหมอ่ะ
ไม่ต้องเลยเส้นไงให้ถึงเส้นพอดีจะละเอียอีนะให้มันเลยเส้นข้างบนขึ้นไป เห็นไหมนะครูพาทำ
คุณครูอ่ะเขาเขาไม่ได้รู้อ่ะ สระอีเขียนแบบไหน แล้วคุณครูก็เขียนแบบนี้มาก็ไม่เป็นไรนะมันก็เขียน
ดีนะพอดีเส้นนะเอาไว้ไว้
เนี่ยของหนูสวยเพราะว่าหนูตั้งใจมากอยู่ที่โรงเรียนอ่ะหนูก็เขียนแบบนี้นี่แหละยายแบบเนี้ยอยู่ที่โรงเรียนน่ะหนูไม่ต้องเขียนเรียง
อะไรแล้ว เถียงอยู่นั่นน่ะ
ใช่คะแนนหมดเปอร์เซ็นต์นั่นเนี่ย ยังมันเหมือนชื่อหนูจริงมาก
ไม่ต้องเลยเส้นแต่สระอีนะให้คาบเส้นเหมือนคุณครูทำ
แม่วานน่ะหนูหนูก็ลุกไปหายายใช่ไหม
อะไรเร็ว
แล้วหนูเจอหัวผีหลอก
โอ้ยมีหรอก
มีหนูเจอจริง
สำหรับคลิปนี้ก็
ใช่คะแนนหมดเปอร์เซ็นต์นั่นเนี่ย ยังมันเหมือนชื่อหนูจริงมาก
มาก็ทำการบ้านอย่าเอาแต่เล่นทำการบ้านให้เสร็จก่อน
แม่พานะหนูลืมทำการบ้านหนูไม่ต้องทำตอนตีห้าเลยแต่ละมือสวยไงคะยาย ยังเขียนสวยไหมอ่ะ
สวยค่ะ
ช้าช้าได้ไหมอ่ะ
ตัวไหนก็ได้นะหนูไม่ต้องลืมไงห้ามลืมยายบอกให้หนูเขียนเรียงเรียงหนูไม่เขียนน่ะ
ยายยันเราไม่ยัง
ให้ให้เริ่มจากกอไก่จ้าเจอกันคลิปหน้าจ้าสวัสดีค่ะ เลิกเรียนไปถึงฮอนกฮูกก็ไม่เอา
ถ้าหนูก็ทำแบบนี้มัน มันอยู่ที่
มันได้ไม่ลืมว่าตัวไหนเราทำมั่ง มาก็ทำการบ้านอย่าเอาแต่เล่นทำการบ้านให้เสร็จก่อน
แม่พานะหนูลืมทำการบ้านหนูไม่ต้องทำตอนตีห้าเลย
พอแค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆ
บ๊ายบายค่ะ
ขอบคุณที่มารับชม
คะแนนหมดเปอร์เซ็นต์นั่นเนี่ย ยังมันเหมือนชื่อหนูจริงมาก เนี่ยมันเขียนถึงเส้นไหมอ่ะ
ไม่ต้องเลยเส้นไงให้ถึงเส้นพอดีผมจ้าเจอกันคลิปหน้าจ้าสวัสดีค่ะ ดีนะพอดีเส้นนะเอาไว้ไว้
เนี่ยของหนูสวยเพราะว่าหนูตั้งใจว่าอยู่ที่โรงเรียนอ่ะหนูก็เขียนแบบนี้นี่แหละยายแบบเนี้ย
เขียนสวยๆ
ใช่คะแนนหมดเปอร์เซ็นต์นั่นเนี่ย ยังมันเหมือนชื่อหนูจริงมาก อยู่ที่โรงเรียนหนูก็ตั้งใจทำแบบนี้แหละ หนูหนูก็ได้ คุณครูอ่ะเขาเขาไม่ได้รู้อ่ะ สระอีเขียนแบบไหน แล้วคุณครูก็เขียนแบบนี้มาก็ไม่เป็นไรนะมันก็เขียน
สระเอียอีน่ะให้มันเลยเส้นข้างบนขึ้นไป เห็นไหมน่ะครูพาทำ เลิกเรียน เขียนสวยๆ
อยู่ที่โรงเรียนน่ะหนูไม่ต้องเขียนเรียง
อะไรแล้ว เถียงอยู่นั่นน่ะสระเอียอีน่ะให้มันเลยเส้นข้างบนขึ้นไป เห็นไหมน่ะครูพาทำ
เนี่ยมันเขียนถึงเส้นไหมอ่ะ
ไม่ต้องเลยเส้นไงให้ถึงเส้นพอดี ไม่ต้องเลยเส้นแต่สระอีนะให้คาบเส้นเหมือนคุณครูทำมาก็ทำการบ้านอย่าเอาแต่เล่นทำการบ้านให้เสร็จก่อน
แม่พานะหนูลืมทำการบ้านหนูไม่ต้องทำตอนตีห้าเลย
เขียนชัดๆด้วยเขียนหนังสืออ่ะ เขียน
นั่นหนูเขียนสวยไหมคะ
เขียนที่สวย
เนี่ยแล้วก็อะไรต่อ เนี่ยหนูขอเป็น